สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว fishing เป็นรอกหยดน้ำนะครับ สั่งจาก Shopee มา ไม่รู้ว่าจะ เป็นอะไรเป็นยังไงหรือเปล่าครับ ดีไม่ดีหรือเปล่าครับ เป็นยี่ห้อ Ashino ครับ A 200น่าจะ ก็มาแกะกล่องกันเลยนะครับ โอ้ มันลุ้นกันราคาอยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทนะครับ Ashino นะครับ จาก Shopee อ๋ออันนี้เป็นสายนะครับนี่ สาย PE นะครับ ของ Ashino ครับ X8 นะครับกี่ปอนด์เนี่ย จำไม่ได้ละ25 ปอนด์หรือว่า20 ปอนด์นะครับ PE เขียวนะครับ นี่ผมซื้อเป็นชุดมาเลยนะ ติ้ง โอเคมาแล้วนะครับ เอาสาย PE นะครับ เป็น Ashino A201 4+1 ball bearing นะครับก็คือลูกปืน4 4+1 เป็น Ashino ครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมก็ลองเหมือนกันนะลองซื้อ ก็มีคู่มือนะครับ คู่มือ นี่เป็นของจีนครับ ยูฮู 7.2/1 ก็คือเกียร์7นะครับ เกียร์ 7.2 ครับ ถือว่าสวย สภาพดูดี ก็ spool เป็น น่าจะเป็นเหล็กไม่เหล็กก็อลูมิเนียมนะครับ ดู นี่เป็นพลาสติกนะครับ นี่ A รุ่นนะครับอันนี้รุ่น A201 นะครับมี9 step นะครับ ตึ๊บปรับครับ นี่เป็นเบอร์ปรับอยู่5นะครับ นี่ ครับ ปรับเนิร์ดนะครับ ยังไงหมุนซ้ายหมุนขวาเอาหมุนซ้ายนะครับ เป็นหมุนซ้ายนะครับที่หมุน ไม่เบานะครับไม่เบา ถือว่าแข็งแรงคงทนนะครับ เดี๋ยวต้องลองใส่สาย PE ดูครับ ซื้อคู่กับสาย PE เข้ามา อันนี้ผมไม่กล้าเปิดนะครับว่าข้างในมันจะเป็น ยังไงครับ นี่ไงนะครับ นี่ 1 2 3 4 5 5แม่เหล็กนะครับ เฟือง นะครับ เฟืองก็เป็นเหล็กธรรมดานะครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับ โอเค ใส่ไปนะครับ โอเคครับพลาสติกถือว่า ดีเลยนะครับ หมุนซ้ายนะครับหมุนซ้าย ปรับเนื้อ ไม่กองแก๊งนะครับ ก็สเต็ปลื่นพอได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ กับคันเบ็ดเราดูนะครับ คันเบ็ดตัวนี้ก็ <laughs> Shopee เหมือนกันครับ100-200นะครับ ซื้อมาลองดูครับนี่ มาลองใส่ดู โอเคใส่ไปนะครับใส่ไป พร้อมไหมแต่ยังไม่ได้ใส่สายครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่คันดูก่อน ใส่คันดูก่อนแม่ โอ้ไม่ขี้เลนะครับสวยนะครับ สวยดูดีเลยนะครับ นี่ครับ ดูดีเลยนะครับ ดูนะครับ เหล็กนะครับตัวนี้เป็นเหล็ก ที่จับเป็นพลาสติกนะครับ นี่เป็นด้ามเหล็กนะครับ ไม่ใช่อลูนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ นี่ก็พลาสติกเคลือบนะครับ สปูลเป็น ให้เป็นอลูมิเนียม หรือว่าเหล็กหรือเปล่า ชุบ หมุนดูครับ ปุ่มปรับเกียร์นะครับ นี่มีนะครับ เดี๋ยวต้องใส่สายแล้วไปลองเทส ตีเหยื่อดูนะครับ เป็นยังไงนะครับโอเคนะติดตามกันนะครับเดี๋ยวมันลองเทส ใส่สายแล้วเทสดูนะครับ ใส่สายเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไป ใส่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเทสกันนะครับ
พ่อแจกให้หนูกินกันใช่เปล่าเนี่ย
ม้วนสายก่อนนะครับ ม้วนก่อน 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 ม้วนไป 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 ม้วนไปนะครับ หนึ่งสาย สาย PE 8 เบอร์ 20 ปอนด์นะครับ 100 เมตรครับ อันนี้ความจุมันก็ประมาณ 100 ถึง 150 เมตรนะครับ เท่าที่ผมดูจากคู่มือนะครับ ไปนะครับ ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบอร์ 8 นะครับ เบอร์ 8 เอาลง เช็ดลงมาโน่นแล้ว โอเค